สวัสดีครับวันนี้อาจารย์แป้น พาเพื่อนๆเกษตรกร มาที่ สวนส้มตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของสวนกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อวันเพ็ญสืบพันธ์ค่ะ ทำสวนอยู่แม่สินค่ะ
แม่สินอาสวนสวนส้มทั้งหมดมีประมาณกี่ไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่
อ๋อประมาณยี่สิบกว่าไร่
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ยสวนส้มสวนส้มเนี่ยประสบปัญหาอะไรอยู่ครับ
ก็มีหลายอย่างนะก็มีตะคนเน่ามั่ง
อ๋อ
มีแมงแมลงผีเสื้ออย่างเงี้ยหนอนอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ คนเน่าแล้วก็พวกพวกแมลงเข้ามารบกวน
จ้ะ จ้ะ
เนาะ ทีนี้ ก็มาดู YouTube แล้วก็มาเห็นอาดีใช่ไหม
จ้ะ
เออก็เลย เปิดใจจะลองใช้ให้อาดีมาแก้ปัญหาให้
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อ๋อทีนี้อย่างกรณีของอาดีนี่นะครับ เราจะช่วยแก้พูดง่ายๆก็คือว่าไอ้รักษาโรครากเน่าโคนเน่าเนาะ
จ้ะจ้ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าลำต้นเราเนี่ยเป็นแผลใช่ไหมเราก็เอาอาดีเนี่ย
จ้ะ
เปิดขวดแล้วก็มาทาเนาะเอามาทาตรงที่
ทาน จ้ะ
ต้นส้มเราเป็นแผลเนาะ ถ้าเป็นไอ้พวกโคนเน่าอะไรเนี่ยมันมันจะเป็นน้ำใช่ไหมมันจะเป็นแผลแล้วมันจะเป็นน้ำ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันเริ่มมันเริ่มออกสีเขียวเนาะออกเป็นสีเขียวเนาะมันก็คล้ายๆว่ามันกำลังป่วยเนาะ
จ้ะ
ทีนี้เราก็ ใช้อาดีแล้วเนี่ยผสมน้ำ ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ทีนี้ส่วนส้มอ่ะส่วนใหญ่จะผสมทีเป็นพันลิตรเนาะ
จ้ะ
พันลิตรก็คือครึ่งขวด
จ้ะ
ต่อหนึ่งครั้ง
จ้ะ
ครึ่งขวดก็คือสองร้อยห้าสิบซีซี
โหหอด
แล้วเราก็เอามาฉีดฉีดพ่นนี่เนาะฉีดรอบรอบทรงพุ่มอ่ะ
แดดหอด
แล้วก็ฉีดลำต้นไป
อันนี้อันนี้จะเริ่มเป็นแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้นี่อันนี้จะเริ่มเป็นละเออเนี่ยเนี่ย
เริ่มแตก แตก
นะเราก็เอาอาดีเนี่ยอย่างนี้เลย เราก็เอาอาดีอย่างนี้เลย เปิดฝามา
อันอันนี้จะแบบมิดเนี่ยเนี่ยออกเฮ็ดจะไม่เริ่มจะเริ่มเป็นมีอาการเป็นแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า พอเปิดฝาปุ๊บนะสมมติสมมติเป็นตรงนี้ได้ไหมเราเอามาทาอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทาอย่างนี้เลย เห็นไหมทาไป ทาไปสักระยะหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ
จ้ะ
อ่าก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วคือ จุดเด่นก็คือว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา แล้วในกรณีที่เราจะต้อง พ่นตัวยาตัวอื่นๆด้วย เราต้องเอามาผสมพร้อมกันเนาะ ทีนี้ไอ อาร์ ดี แล้วเนี่ยคืออัตราส่วนปกติ คือห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าเราพันลิตรก็คือสองร้อยห้าสิบซีซี คือสิบฝาเขียวเนาะ
จ้ะ
แต่ไอตัวที่เราจะเอามาผสมให้ลดลงครึ่งหนึ่ง สมมติไอตัวนั้นก็ใช้ประมาณ ห้าสิบซีซีเราก็ลดไอตัวที่เราจะมาผสมเหลือยี่สิบห้าซีซี แล้วเราก็ฉีดพ่นไป และไอตัว อาร์ ดี เนี่ยมันจะไปเพิ่มประสิทธิภาพไอตัวที่เราเอามาผสมให้ออกฤทธิ์เร็วยิ่งขึ้น ใช่ไหมและตัว อาร์ ดี โดยปกติก็จะคือไปปรับสภาพดินให้เรา
จ้ะ
เนาะ
ผลทงพุ่มมัน
เออ พ่นรอบทรงพุ่ม แล้วเวลาส้มติดดอก มีดอกเนาะออกดอกแล้วจะมีลูกเนี่ย ดอกจะไม่ร่วง ดอกจะไม่ร่วงแล้วผลส้มนี่ก็จะไม่ร่วง เป็นอย่างนั้นนี่คือข้อดี ข้อดีของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทีนี้เราก็เลยเอามาแนะนำเนาะเกษตรกรที่สวนส้มแม่สิน เพื่อจะให้ได้ลดต้นทุน เนาะนี่นี่อีกรอบนึงจะจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะ อีกรอบนึงอ่ะ
เดือนอย่างกุมภา
อ๋อประมาณเดือนกุมภา เดี๋ยวทีนี้ตอนนี้ธันวาเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวประมาณปลายปลายมกราเนาะ
จ้ะ
ผมจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมามาชมสวนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราใช้ อาร์ ดี ไปแล้วระยะหนึ่งเนาะเราก็จะมาเห็นความแตกต่าง ตอนนี้ตอนนี้ สวนส้มสวนนี้ยังไม่ได้ใช้ อาร์ ดี เลย ทีนี้ตอนนี้มาเปิดใจใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง และคลิปต่อไปก็จะมาติดตามผลว่า หลังจากที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไปแล้ว ผลออกมาจะเป็นอย่างไร เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปสวนส้มที่ตำบลแม่สินในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ